ไปถ้าตันเดียวเดียว
ถ้าตีดำๆตี
อ่ามื้อนี้ก็มื้อที่สอง ปลาดำแดงยักษ์ถึงว่าถึงเว้ยนี่ มีเซียนมาอยู่สามสี่ แล้วก็เซียนปลาขี้เดือด นี่ครับ เซียนปลาขี้เดือดนี่สิหมานจักหน่อย
นี่ปลาคอวะ มันก็มุงควายปลาคอขึ้นขึ้นนี่
นี่ เขาเอิ้นคลองระบายใหญ่
ว่าจะไปตกปลาโม่ไหววะ
คลองระบายใหญ่นี่มันเป็นคลองระบายของชลประทาน
ว่าอะไรแบบมุงว่ามันบ่มา
ก็สิไหลออก
เดี๋ยวพุ่งไปเจอแต่มีที่ขั้ว
แม่ไอ้ห้วยประคือ จากห้วยประคือก็สิไหลลงแม่น้ำพอง จึงมีปลาตามธรรมชาติขึ้นมาเรื่อยๆเป็นพวกปลากดปลากระแยง ทุกชนิดล่ะ ก็ขึ้นมาแต่เวลามีน้ำหลากมา เป็นธรรมชาติ เพราะว่าคลองนี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบปีเลย แต่เขาเฮ็ดมานี่ ของชลประทาน การจัดรูป แล้วก็
มาแล้วมาแล้ว
เฮ็ดคลองนี่เป็นคลองใหญ่จักหน่อย
แปลก
ระบายน้ำจากไร่นาของไทบ้านนี่แหละลงไปสู่ห้วยประคือ
มาที่บุญเรียบร้อยได้ไหม
จากห้วยประคือก็ไหลเข้าแม่น้ำพอง เวลามีน้ำมาปลาตามธรรมชาติจึงขึ้นมา ก็ให้ให้มีโอกาสได้ตึกแห หาปลา
ปลอบใจตัวเอง
เมื่อวานนี่ ก็ถือแน่อยู่มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้ว
ปลาขาว
ก็สิบ่ปานใด
หมดไป
ปลาข้าวซอย
เดี๋ยวลองเบิ่ง
เอาพวกขึ้นมาแห้งเลย ปลาขาวไปพอร้อยโลไปบ้านพ้นท่องเลย ยังกันก่อน
ขึ้นไปขึ้นไปวางเทิงคุณน่ะ
เออ
บ่ได้วานอยู่ในอันนั้นนั่น
ตัวเป็นว่างจริง
เอาครับเดี๋ยวมาลุ้น
ไปให้เต็มดี เออไปของเรา
อ้าว
เออกินเหล้ากินเบียร์นี่
ไปจะขายนะ
น้ำไหลแห้งว่าลูก
แห้ง
เมื่อวานน้ำมันขึ้นสามันออกแกง นี่มันออกไปจังซี่
เอาไปใส่ถุงแม่
อ๋อตั้งเปียกตั้งเปียกว่าวะ ขึ้นไปตั้งนี่
เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งไอ้ เอาโคมาใส่ปลากี่ได้บ่ล่ะ
ปลากระเดือคือปลาสลิด มาอยู่
เออ เมื่อวานนี่เขาได้ไปเป็นสี่ห้าโลพุ่นล่ะปลาขี้เดือด
ติดบ้างไหน
หนึ่งว่าได้ปลาใส่กระสังอยู่ติ
โอ้
อ๋อ
ตั้งไง
มึงไงเนาะมึงก็สร้างมันนี่แหละ
มึงเอาไปเสียบไปหยังหัน ย่ามเจะขวางลม รักเจะขวาง
อ่ารุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น
นี่เอามาไว้นี่แหมมุมปากท่อนี่แหม เดียว
ขาวหน่อยตัวหนึ่ง ที่เดือด
ที่เดือดสามตัว
ปลาประดิษฐ์ครับ
มีตัวหนึ่งอยู่กับแยงอยู่เหิน
โอ้มีแย่งอยู่ อืม ปลากระแยงครับปลากระแยงนี่แหละปลาธรรมชาติ
เขาได้ทุกปี
อืมเสียงบางเนื้อหัน เสียงเฮ่
ขาววับ ยิงงานสายปฏิอ๋อเหยียบ เหยียบอะไรเนี่ย มันวะ มันคนเนี้ย เอาปตองไปน้ำเนี่ยเจ้าไปนั่งแดด ไปบ้าน เอาปตองไปน้ำเนี่ยตายเหรอ ไปบ้านไหวนะ มันจะแย่งหนาไปหลด อยู่ไง ได้กินปลาตองตัวนี้จริงได้กระเป๋าตา อย่างเป็นแบบนึงเอาไปใส่แขนไปกิน ยาใส่ ไปยังมากินมาน้ำอยู่ปลาดุกไปแต่ว่า ปลาดุกหน่อย
ยังไม่กินน้ำเต็มเลย
เดี๋ยวเคยตีหนังเดียวหรอก ปากก่อนไปนอกเลย เดี๋ยวไปไหนมัน
เนี่ยไม่ดังเต็มเลยดีใจ
แนะนำมัน
เปิดเปิดเปิด
เย้ใจใจตกอยู่บนตีนเดียว
ตึกตึกอะไรสักบ้าง
เอา
เอาละ
แม่
กินออกไป
ถึงดีเลย ว่าจะรู้เลย
ถึงแล้วนี่แหละ
จับข้อข้อ
เนี่ยถ่ายตา
เอาเร็ว
สูตรหนึ่ง
ของเราว่ามู
ตัวก่อนจะ
แอนไว้
น้องน้ำนิ่งกับ
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย ยึดยึดพวก การ แบบนี้ว่าดีใจนะ จะมีคนไทย
มาแล้ววันนี้วันที่สามของการหาปลา ให้ดูขอดูข้างในก่อน อ่ะพอได้อยู่นะอ่ะ เทดูหน่อย วันที่สาม วันที่สองไม่ได้อะไรเลยในวันที่สาม งามอยู่นะ มีวันนี้มีอะไรบ้าง มีสลงสลิด วันนี้วันนี้มีปลากระดี วันแรกเขาไม่เอาปลากระดี วันแรกลุงไม่เอาปลากระดี วันนี้เอาปลากระดี ใช้ได้เลยทีเดียว
เดี๋ยวนะ
อือฮึ
หนังหนัง
มือเหี่ยวหมดเลย
ต้องพลิกมือ
มือเหี่ยวหมดเลย
อืม หนังหนังหนัง
เออจับที่สบายใจดู ปลาหนัง จริงๆแล้วนอกจากต้มแล้วเขาทำอะไรได้อีกหมกเหรอ
มกมก
หมก
แกงก็ได้
หมกหม้อไม่เอาค่ะ หมกหม้อเครื่องเทศเยอะ
อืม
ๆคาวแล้วกินยาก
ปลามันนี่ก็ทอดใช่ไหม
อือฮึ
ชูทอด ราดพริกไป
ทอดราดพริกก็ได้ ฉู่ฉี่ก็ได้
อืม
อ่า
นี่สลัด
นึ่งก็ได้
เออแม่นอีหลี
ปิ้งก็ได้ ได้หมดนั่นแหละถ้าจะทำ
หมดแล้ว
ได้หมดเลย เอ้าอีตัวนี้ล่ะ
อืม
นี่เนี่ยอีตัวเนี้ย ไม่เอาออกเหรอ หรือว่าไง แล้วจะเก็บยังไง
เดี๋ยวพอคั่วก่อน คั่วบัดนี้เฮาบังไว้เนาะซุมนี้เนาะ
อือฮึ
แต่ว่าขี้บ่เอาแล้ว